สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาในจังหวัดสกลนคร แบ่งการบริหารจัดการออกเป็น 3 เขต ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 หรือสพป.สกลนครเขต 1 รับผิดชอบพื้นที่ 7 อำเภอ มีโรงเรียนในสังกัด 175 โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 หรือสพป.สกลนครเขต 2 รับผิดชอบพื้นที่ 8 อำเภอ มีโรงเรียนในสังกัด 255 โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 หรือสพป.สกลนครเขต 3 รับผิดชอบพื้นที่ 4 อำเภอ มีโรงเรียนในสังกัด 182 โรงเรียน การบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในเขตพื้นที่ทั้ง 3 เขต มีการดำเนินงานดังนี้ 1. การเตรียมก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนทุกโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ทั้ง 3 เขต ดำเนินการประเมินตนเอง ตามแบบประเมินตนเองของสถานศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียนของกรมอนามัย และมีการดำเนินงานประเมินความพร้อมของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อ ตามมาตรการครบ 44 ข้อ 2. การเปิดภาคเรียน วันที่ 14 มิถุนายน 2564 มีการจัดการเรียนการสอนดังนี้ สพป.สกลนครเขต 1 onsite จำนวน 170 โรงเรียน on air จำนวน 2 โรงเรียน on hand จำนวน 3 โรงเรียน สพป.สกลนครเขต 2 onsite จำนวน 255 โรงเรียน สพป.สกลนครเขต 3 onsite จำนวน 182 โรงเรียน 3. การงดจัดการเรียนการสอนรูปแบบ onsite สพป.สกลนครเขต 1 ออนไลน์จำนวน 19 โรงเรียน on air จำนวน 13 โรงเรียน on demand จำนวน 6 โรงเรียน on hand จำนวน 175 โรงเรียน และ on blend จำนวน 27 โรงเรียน สพป.สกลนครเขต 2 ออนไลน์จำนวน 11 โรงเรียน on hand จำนวน 244 โรงเรียน สพป.สกลนครเขต 3 ออนไลน์จำนวน 76 โรงเรียน on air จำนวน 30 โรงเรียน on demand 25 โรงเรียน และ on hand จำนวน 182 โรงเรียน 4. การได้รับวัคซีนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สพป.สกลนครเขต 1 ได้รับวัคซีนแล้ว 2,502 คน คิดเป็นร้อยละ 89.84 สพป.สกลนครเขต 2 ได้รับวัคซีนแล้ว 1,623 คน คิดเป็นร้อยละ 48.11 สพป.สกลนครเขต 3 ได้รับวัคซีนแล้ว 1,909 คน คิดเป็นร้อยละ 73 5. ผู้ติดเชื้อโควิด-19 สพป.สกลนครเขต 1 มีนักเรียนติดเชื้อจำนวน 2 คน สพป.สกลนครเขต 2 มีนักเรียนติดเชื้อจำนวน 7 คน สพป.สกลนครเขต 3 ยังไม่มีผู้ติดเชื้อ 6. การสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนของสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสพฐ.สู่การปฏิบัติ โดยได้สนับสนุนให้สถานศึกษาปรับเปลี่ยนอาคารสถานที่ เป็นโรงพยาบาลสนามหรือจุดพักคอย เพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระบุคลากรทางการแพทย์ โดยสพป.สกลนครเขต 1 ใช้พื้นที่เป็นโรงพยาบาลสนามและจุดพักคอย รวม 4 โรงเรียน สพป.สกลนครเขต 2 ใช้พื้นที่เป็นโรงพยาบาลสนามและจุดพักคอย รวม 10 โรงเรียน 7. ปัญหาและข้อเสนอแนะ จากการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมา พบว่าการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ประสบปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์และระบบต่างๆ ที่ต้องนำมาใช้ อาทิ สัญญาณอินเทอร์เน็ต เครื่องคอมพิวเตอร์ ตลอดจนค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งค่าใช้จ่ายในการเฝ้าระวังป้องกันตนเองจากโรค เช่น หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ น้ำยาทำความสะอาดต่างๆ ตลอดจนค่าใช้จ่ายในการจัดการเรียนการสอน เช่น ค่าจัดทำเอกสารใบงานแจกนักเรียน ค่าอุปกรณ์สำหรับสอนออนไลน์ และค่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดภาระต่างๆ ให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปได้ด้วยดี จึงควรมีการพิจารณาลดภาระการรายงานข้อมูลสถานการณ์ต่างๆ ที่ซ้ำซ้อนกันจากหลายหน่วยงาน โดยอาศัยการบูรณาการข้อมูลจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง อาทิ การรายงานผ่านระบบออนไลน์ และให้หน่วยงานอื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลดังกล่าวได้ โดยไม่ต้องมีการสำรวจหรือรายงานซ้ำ การจัดหาอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแก่ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบอื่น กรณีโรงเรียนไม่สามารถเปิดได้ตามปกติ และลดการดำเนินงานกิจกรรมอื่น ๆ ที่ไม่เร่งด่วน เพื่อลดภาระงานของบุคลากร ในสถานการณ์ที่ต้องรับมือกับปัญหาโรคโควิด-19